กลางส้มป่าวะพี่
ยังยัง
เจ็บตาซีขยี้ใจเจ็บหนึ่ง แตกสอง
แยก
แตกสาม ซอกใจ
อุ้ยลูกสุดหมดไอ้เหี้ย
วางสไนกลางนะ
ใต้ท่อ
แตกสี่
ใต้ท่อใต้ท่อใต้ท่อ
แตกห้า
จงทำลาย
ไปลงเคาะลงลงส้มเลยเดี๋ยวจัดให้
ลงคอมไม่ได้ไอ้ลง เร็วแน่ ลงแล้วกูกูลงแล้ว นี่มาดิเออ
ดูหน้าเหล็กดูดูกลางให้ผมหน่อย
กลางส้มกลางส้มกลางส้ม
ตั้งระเบิด
ตายตายตาย ดูเกิดให้ผมหน่อยเกิด
หลังส้มมาหลังส้มมา
เดี๋ยวยิงหน้าอ้วกให้บอกเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเล่นห้องไหนกันนะ
เดิมเลยเอ้ยใหญ่ห้องไหมเหรอ
Affirmative.
โอ้ยผมไม่ได้เข้ามานะ
เก้าเอ็ด
โอ้ยผม
ค้ำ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 
เกิดมันเต็มเลย วางวาง มันแสงมันแสงรวบมันแสงรวบแสงรวบ เจ็บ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 
เออมาดิไอ้เหี้ยโคตรนัวไอ้สัตว์
เอาดีเอาดี
มา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาดีครับ เอาดีครับมุดทีอาได้ขอมาผมก็จัดให้เลย ไปพี่บิว
ทำมุดไวๆ
ปวดแล้วบอกจริงด้วยนะ
หมด โอ้ยเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดหาไม่เจอ
จนแสง เบียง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  เบียงเพื่อนเราปะอ๋อเพื่อนเรา
เบียงเพื่อนดิ แย่ตัดเนียนหนอ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ส้มทีเย็ดลู ปะ
ไปยัดให้ยับ
Okay.
จากว่ะ วางได้เป้าวางได้เป้า
ได้ได้ cover หน่อย
กลางส้มมากลางส้มมา
อ่าลงอุ้ยกลางส้ม กลางส้มกะที่วางพี่
สองตัวเลยพี่ต้มสองตัวเลย
สวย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 
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มาแล้วว่ะตาราง
สัญญาณหายเลยฝนตก
โอ้โห
อุ้ยเฮียแปดบักไปเลยกัดมันใต้
Fire in the hole! Enemy down.
เฮ้ย
สวยสวย
โอ้เวลีกูด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สไนไม่มีจริงกระจอก
แม่งเดินโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ยน่ะ
Fire in the hole!
ตัดกลางส้มมายัง
ไม่รู้พี่ผมตัดเดียงมาแล้วตัวนึง
แสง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 
สบาย เออ หน้าคุกเฉยวะไอ้เหี้ยงงเลย
ระเบิดเวลา
เอ้า เอ้าหลังมาเอ้าชิบหายแล้วเพราะว่าเพื่อน
หลัง แปด
แสงกลางส้มมา
เอ้าไอ้มิกหลุด อ๋อมิกไม่หลุดมิกไม่หลุด ระเบิดแม่งอะไรเยอะแยะวะน่ารำคาญวะ
เขาแปดแปดหลังส้มเขาแปดหลังส้ม
แสงมาแสงมา
โอ้ยหน้าต่างออกแล้ว หน้าต่างยังครับยังครับ
ลากตาย
ตาย
ไปยัดพี่วะยัดพี่วะ
รอรอจะให้มันยัดอีกรอบนึง
เฮ้ยโดนโดนแสงวะบุกคำ
มาออกมามันโดนอ่ะผมบอกแค่นั้นแหละ
ไหนวะ หลังประตูเช็คก่อนนะ
เหล็กวางนะเหล็กวาง
โอ้
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
อันนี้ยิงกันอยู่ครับยิงยิงโคโคกันอยู่
โอ้โหพี่ เอ้า <laughs> เข้ามา
เฮ้ยเอาเลยหลวงพี่
ต้มต้ม
แสงแสงแสง
ต้มต้ม
ไม่ทันไม่ทัน
พี่บิว
ฮะ
ไอ้ผู้กองชวนยิงด้วยพี่
โอ้คนไม่พอยิงกันดิไอ้เหี้ย
ผมมีผู้ผู้กองมีสี่คน
เรียบร้อย
พอปะล่ะพี่มีหกแล้วนะเล่นหกคนเจ็ดคนได้นะ เห็นไหมล่ะยิงจนเบื่อแล้วไอ้เหี้ย จะเลิกเล่นอยู่แล้ว
อืม เดี๋ยวพี่บิวเรียกให้มายิงช่วยหน่อยเนี่ยผมก็จะเอาให้ตึงอยู่เกมนี้ ผมดูเหล็กให้นะ
เออดูเลย
หลวงพี่อยู่ไหนครับ ผมนิมนต์ <laughs> นิมนต์หลวงพี่มาให้พรผมหน่อยเอ้ยหลวงพี่ตัวหนึ่ง
อุ้ยไอ้เหี้ยมุดหายเลยเหรอ
หายหายผมบอกเลย
กลางส้มซากกลางส้มซาก
สวย ปล่อยเหล็กนะปล่อยเหล็กนะปล่อยเหล็กนะไม่ได้เล่นเหล็กนะ
ส้มซากหนึ่งครับ
โอเคครับกำลังไปครับ
ตัวลงสองตัวใต้บันไดตัวหนึ่ง
ตัดแล้วครับผมหนึ่งเมตรสองเมตร
กลางส้มตัดนะกลางกลางส้มตัดนะ
วู้ได้เนียนตัวหนึ่งเฟย
อ่าซากตายซากตาย
มาดิไอ้เหี้ยซากสัตว์อะหลังผมซากโคตรซากเลย
เพื่อนไปเอาแล้วเพื่อนไปล่อแล้วผมก็จะไปล่อช่วยเพื่อนละ
ถึงครับ
สวยครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมรู้มันจะไปเอาผมก็ต้องไปตามมันนะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวมันเซ็ง
เดี๋ยวเลยหลวงพี่ก้มมาเลยหลวงพี่ก้มมาเลย โอเค มาแล้วนะมาแล้วนะ
เหล็กส้มเยอะบอกนะ
เยอะเยอะผมรออยู่ผมรออยู่ ผมโคตรเยอะแฟดแฟดหลังต้นนี้แฟดหลังต้นนี้
โอ้โหนี่เนี่ย
หลังส้มมาแล้ว
โอเคครับ ไอ้เหี้ยมันยืนฟรีว่ะ
ใครพวกเราเหรอ
คนชื่อมิกเคียอะไรน่ะ
เจ้าปะล่ะเจ้าปะล่ะเหล็กตัวหนึ่งนะ
พี่ส้มลง โอ้ยดีผมมาช่วยหมดแล้ว
หมดยัง
หลังส้มอีกตัวหนึ่ง
โอเค กำลังไปกำลัง
ตาย
แบ่งรอผมอ่ะ
ไปกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
สองตัวหลังหลังส้มสองตัวหลังส้มสองตัว
สองตัวส้มสองตัวส้มสองตัว ต้น
ผมทราบผมทราบหน้าต่างตัวหนึ่งหน้ารถตัวหนึ่ง
เออ
หน้ารถหน้ารถหน้ารถ
รถเขียวนะรถเขียวนะรถเขียว
กลางส้มมา อ้าว ผมรอนะ โอเคสวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อย่างเงี้ยมันนะเราไม่อ้วกมันก็อ้วก
บอกเลยมันอย่างเงี้ยมันสนุกหน่อยมึงทำพี่ขี้กูไปเยอะ
ส้มเยอะพี่ โคตรเยอะเลยต้มลงแล้ว
Enemy down.
อุ้ยส้มส้มที่วาง
สามตัวส้มสามตัว
ผมรอเพื่อนผมรอเพื่อน
หลังส้มอยู่หลังส้ม
ตายหลังส้มเจ็บแล้วซาก
หน้าต่าง
หน้าต่าง
สวย
เจอ slash ไปเด
คุณได้รับชัยชนะ
น่ารำคาญยิบหาย
เฮ้ย
อ้าว นะครับ
อ๋อยาคาป้าโอเค
ส้มอีกส้มอีก
ส้มลงแล้วบอกนะ
ยังยังยังส้มจะทำอีกแล้ว
ตาย
มุดเหรอ
แสงมุดอะ
นี่อ่ะไปเลย ตอนนี้ไอ้กลางส้มกลางส้มกลางส้ม
ซอกใส่ซอกใจ เอาหน่อยเอาหน่อยเจ็บเออ ออกนิดเดียวเอาว่ะออกนิดเดียว มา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 ตาท้ายต้องให้ได้ต้องชนะ ขอมันมัน พวกคุณทำพี่พวกพี่ผมเหรอฮะแล้วคุณจัดดักเหรอ กลางส้มป่าวะพี่
ยังยัง
เจ็บตาซีขยี้ใจเจ็บหนึ่ง
ตายตายตาย
แตกสอง
หลังรถหลังสามแยกนี่
แตกสาม ซอกใจ
อุ้ยลูกสุนหมดไอ้เหี้ย ใต้ท่อ
วางสไนกลางนะ
แตกสี่
ใต้ท่อใต้ท่อใต้ท่อ
แตกห้า เก็บหมดวู้ฮู้ไฮไลท์สัส
ถ้าไม่เหลือ